ใครเขเขาพี่น้องมันบ gotcha ืนนะทุกคนปนัดปนัดขวางเขาพี่น้องได้ส ну ินเป็ดสองพวงสบายดียามสาวทุกคนฮัลโหลมื่ยนี้ฝนตกแทงพี่น้องบ้าตกวัดคืนเบิ่งใจเบิ่งบรรยากาศบ้าไทยหน้าบ้านดำนาแหละทุกคนเบิ่งหนำป้าพี่เจ้าข้าวจนพางป้าน้ำไหลป้าน้ำแหงน้า วานนี่บ่มีน้ำโอ้ยสำสีดำมื่อนี้คือสิบบ่มีคนมาดำนานลำเพราะว่าฝนมันตกแห้งไปกระดำว่านนีบอกคนเลยบักไลน์ไ <c oughs> อ้ขี้ตมลงว้าผมเลยพี่น้องเบิ่งน้ำไเด้อ <c oughs> <c oughs> แต่อยากเคยหลังไปฝนระบายออกขั้นอยู่บนนี้ มีพต่เจออยผู้เด,เดียวมาดำน้ำแล้วคนก่าเออก,ก่าพูไปหมดแล้วอือตแแกแหงมากกเก่าอีก้าปอบกอนหน่ตนำตาจนตานลีลาระบายออกมาทาันการถ่งวงคนละขาดจะขาดก็ได้เมื่อนี้บอกว่ากยู่ีปนนอง คาเลก่อยไปเสียงแล้วคนกแข้งดูนะคะเพนี่จะมีนี่โตรตัวค้ือนอาหลักกินปลาเลยเนาะใค่เดินไม่ถกไวออกไปยัมาทำนี่แหนกแหวนแล้วคนขา อนำดำหนำตะกากหนำเต็มแหน่ดังไฟเอาทีพี่น้องนำนำหนำพ้นร้ายยังหน้าันเสียวัด wow. เป็นยังงจีบแบบน,นอนเวททุกคนโอเป็นตาดำหน้าแล้วพี่น้อง <laughs> เป็นสลับเหรอเบียก <Arrow> in ์บัดเทียงนาพี่น้องคนโกพี่น้อยป๊าจิมาอยู่ตรงเทียงแห้งตกแห้งผิดจังวะก็เราก็เดี๋ยวฝนพี่น้องเอ้ยตอนเสาร์เลยพี่น้องอีแมวว่ะสุบะดำหน้ามื่อนี้ฝนมันตกแห้งอีพ่อฉันนอนอยู่เตียงเตียง อันมันไปวัไหนน้ำมันลายแมวว่นศุบร์ดำเมื่อแล้วประเทศเอื้อยเรามาดําน้ำมัวรน้เรามาแล้วก็เลยอีปปอลงไปขาดหน้าเนะาะพระวิษสิบุดําเลยทุกคนฟาดมั่มนะคะจนผ่านเลยน้องไผ่เ้ากับอันล้านยังยันมาบ่ไห้อยู่ทางมันเปื้อนบม่เห็นเรามาเมือนบมดเลยน้าฝน บรรยากาศฝนตกเลินอยู่ทงนาบันเฮาบรรยากาศทีแห้งี่น้องเอยเขากับบรรยากาศโลกกะดำหน้าเนาะแต่ว่าทีสท่สุดที่สุดคือนอนห่มผ้าอยู่เทียงนะี่น้องแต่ว่าเทียงหน้าเฮานี่บอกลเลยว่าเปียกตอนนี้นี่เปียกหมดเลยคุณกมันยังเป็นยาเปียกค่ะอันนี้เนื่องจากว่ามันบ่มีฟ้าเทียงเนาะมันก็นเลยเปียกอันนี้ก็จะเป็นมันเสื่อง,งพุกไปเดียขววาอืก็ตกแห้ง เมื่อวานว่าตกแหง,งแ้วันนี้แหงกวดเนาะเดี๋ยวเ้าจะไปกินเขาก่อนี่น้องข้าตะถ่ายคนตกอันนี้อาหารเส้าข้าทุกคนเพิ่นอย่างเงี้ยิ่งสิ้นหลอดกินขา้าวเส้าได้ไพี่น้องแล้วก็มีมีแม่เอาเห็ดปวกมากินเห็นพี่น้องทาวว่าเสารัดเก็บไปยังไรไปเห็ดปว,วกนี่ทุกคนอันนี้ก็เห็ดปวกเนาะแล้วก็เจ่วมื้อนี้ม,มวาวิวอาหาร นี้มารีวิวอาหารแจ่วก็คน,น,นหนึง่งเนี่ยเนี่ยจต่ว่ามันฟุนตกกินเขาก่อนปกติเราหลับสบาิกินขเข่าเนี่ยเราจะไปดำหน้าก่อนแต่างเมากินเข่าแต่ว่ามื้อนี้เพรกินเขาก่อนทุกคนมาเรียกพี่น้องกินเข่าเสาะบรรยากาศดันตรีนเน,นี่ยคนเยอะกับเต่า เ,นนเ,เอาถ้าร้อยกับดำหน้าเขาพี่้อง<า>เลยอาหารยำเบียออดอน,นี้ก่เห็ดไัเหตุมันมบบพี่้องเหตุไทยเห็ดหนาภัยกระเพราน้ำแข็งกทำงานแต่สมัยเป็นเด็กหน้อยข้าวยาดำหน้าะอะไรแม่บอกว่าข้าวดำให้มันแล้ว ก็เรื่องเรก็นอนยืนชื่อๆอย่างนี้แล้วคิดว่าปีหนาปีเฮิร์เจับอันาดสิเศร้าดำหน้าเราจักี่น้องหรือว่าปีนี้ก็เริ่มเศร้าแล้วเพววันเวลามันกับมุนเปลี่ยนไปตามฤดูกาลแห่เพราะว่ามันกับโมขึ้นแต่เก่าเนาะแต่ที่มันง่ายก็เจ้ากร เลือกนะพี่น้องตัวมันไวพร้อมคือพี่น้องคอมเมนต์บอกว่ามือเดียววนันแล้วไวอีโอเคทุกคนเราจะกินข่าวก่นอนกินข่าวอิ่มแล้วนั่งย้อนแข่งก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปกลมดำมากามันจริงกลมยากเนาะบรรยากาศดีทุกคนหนังพังเสียงกบเสียงเขียนหองเนาะกระจายกระโดดลงไปเลนหน้าอุ่นสลัด แปลงหลังก่อนเลยอันนี้สุดกันดำน้ำสุดกันน้ำสุดดำน้ำสุดดำน้ำกันน้ำสิกรมได้๋ยวว่ากินถั่วตอลายปกติใส่สุดเอลียวมันนี่ไว้ใส่สุดเกลียวคนละกันปุ๊บอันนี้มันกันน้ำพี่น้องพอดีซสานีแหละพี่น้องแล้วเราทุกคนสุดดำน้ำ ปี่ียกเบิดแล้วพี่น้องมาเราดำนาส่มคุมิสุดกันผลเนาะปั่นเขาเสาแล้วเราไปดำนานกันทุกคนเปล่าพี่น้องเฮียงานทำงานมาแล้วยังหลายแห่งดีโดนาน ยังเหลือประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์หอดบอลดำหน้าแหละทุกคนนำห้องไหลลุยๆบนตกแห้งนำห้องมันไหลจะตกมากเกินเหลือกาจากทางไปหน้าติดหวยจะเกี้ยมันจะเป็นหวยนะตอนนั้น พอถาเรามาอยู่ใหม่ๆเราเราคุดห้องให้มันมีน้ำไหลแตแห้องคุดไปคุดมากแบบมันกว่างออเองมันพอเป็นทางน้าไหลไงขึ้นไงขึ้นเลยอะสี่หมือนนายหงบัดกะพี่น้องมันดำบาทำเกิดตดยคนงานขึ้นตัวสีได้คนมาดำมานะแบ่มีคน ขึ้นแล้วทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเทีย่ยงนี่ก็หน้าที่ดำแล้วมึงน,นีน้อข้นบอไรไหมบอกรวอยูเมียรักกันขาดเอาลูกไปเจาเป๋ออกับมูนีมาสวยประาาปมาณ11โมงเจาเป๋มาเกือบเคนดี้แล้วก็เลยแบบแด่บอไรบอได่แต่หน่อยนึ่งเดี๋ยวชิมว่าเหดกิน ตอนเที่ยงตอนนี้เนาะวาดนำนะนำถวงกะถวงเขาวัตทุคนเลยคนตกแห้งเด้อแปบ๊บเดียวหนำนะเต็มให้หน้าเลยขาวแตมผ่านบรรยากาศเนาะคนตกเที่ยงในโมเสาแต่ก็พนก้นแะล้วมันเที่ยงมันกระเซ้าแต่วันโมเสามไพโยเขาด็หมือพโยเขาวันที่สิบสามวันสู้ตอนนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงสนะี่สิบสองนาทีทุกคนมาหันหอดเที่ยงกันขึ้นใจดำหน้า อายุเขาวันที่13พี่น้องเอ้ย13มิถุนาเดือน6ฝนตกตลอดเลยตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่พว่าเราเจ้าน้าหนึ่งบานพังวัดไห้นาห้หน้าตัวนี้ระบายน้าออกบ่ทันเลยฝนเขาวัดพี่น้อง่ เตียงหน้าแล้วทุกคนมาบันนี้นำรลายกว่าเก่าอีกเตียงโก้เผียดห่องสนนำมันจะร้องดีฝนตกแบบบักโตกับมันจากไข่ดิเนาะเพราะว่ามันตกมาใหม่นี่คือสิไข่อีนำเต็มวะนาโก้เนี่ยปาดกดโก้นะครับ แสงสวรางตกเขียนบรรยากาศตรงหน้าบ้านเฮาทุกคนแต่ก็ย่ำมีเขาจะดำหน้าลื่นลืและบนตกกับเจอจมูกเลยขาจะ,จะาว่านเนาะเห็นไต่มาหวานทุกคน้หนาหวานหายถึงก็หนำนระบ,บายไว้อยู่นะ นี่คือสภาพขอาเองทุกคนไปจักขันจอดไปจักคงยางห่อโทรศัพท์ผ้าพี่น้องมาหลอเสียงกบเผาห้องโอ้โไข่โูนางจะไปหาไข่ปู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 ข่ป้องกันตปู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 ังกูปูัูปออูปูปูปปา ก็นบอกเนกับ,บวุ้นะไปไปไปเร็ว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 หล่นหายหล่นคันเดี๋ยวไปเบิงหน้า,า,นาวานกันทุกคนจเป็นอะไรเนาะยันเนาววไปักทันงกระจาวานก่อนจ,จิหลอดอดียว่บ่พี่น้องขขานาวานนะเึมาถ่มค่ะทุกคน <c oughs> ว้ามึงอะไรบะกันกอดน้อยน้อยเ ต้วงลงเนียต้นเ่าชุมเทิงหันไปบ่ได้เด้อหลอดก็ต้องหลอดบ่หลอดก็ต้องหลอดเนี่ยมาขั้นบ่หลอดเลยสิมาดำเพราเด็กได้ก็ต้องหลอดเ็เติมเขาแถวนี้หน้าแข็งไปเลยทุกคนหลอดเแ่นั้นแคันบอกแล้วเวลาหว่านแล้วแน่บอกพี่น้องมันลาแล้วบอก คอมเมนต์มาด้อทุกคนหน่นำมันมาแต่หน้าเทิงเขาจะเอาเปล่งออกออก,ออกไลๆๆๆไ่ไล่ไล่่ัหน้าเขาย่ล่มหมูเด็กไมาแต่หน้าหยเ่เทิงไหจ้อเด้อไม่ออกพี่น้องถังปลาไหลห้องนวันปลารหลเด็กหาหนึ่าางประมาณขู่หนึ่งจะเปืเ่อยบนระเบ้พี่น้อง สิ่งทำไน้ำกับน้านนมาแหง้งคนเรอตัวนออกข้างนั้นนะเชียวกุ้อเเอมาขอปลานี่มันบืนนะทุกคนป,ลป,ลปลคนแ,แล้วไปแล้วแล้วไปแล้วคนตรงแห้งหรืปลาบืนคนปแล้วไปแล้วไปแล้วไป้เคลียไงบืงไงบืนกัน ทองปุ่มวันนี้ปลาเต็มทองเลยไข่ไข่เต็มทองดูมันขึ้นไปไข่มันไข่เนี่ยตลอดนะก,กบเขียดปลาเนาะแบบว่ามันไข่ไปเลยไปเร็วไปเร็วไปเร็วย้ช<ำ>ิตตมเป็ดกันทุกคนขึ้นมาแต่น้ำา หมอเป็ดก็นนำมันเข้าเียบนะตะกุนแต่สองพวงได้สิน่นได้สิ่นเป็ดสองพวงทุกคนอันนี้สิ่นจุ่มแล้วใส่หมอลงไปเลยหมอนอัน,นผดผดแล้วมันเป็นชีข่าวขอบตรงนีด้ดอกอ้าดอกข่ามากินกับอันลบบเป็ดก่อน ข้างะเห็นดอกขาวไี่มันเป็นแบบต้นง่ามเป็นด้ <c oughs> น,น,นต้นกำลังออก,กอมากจากนีปกติเอาไปกินกระปลครบรวมกินกระปลปกระดุกแต่วันนี้เรได้ไปกินกระปุนไปกินกับ,ลา,กกบลาดอกขายแค่น้องเขาจาท,าทางป,ป้า,หาหน้ำเผาเนะาะเอาเสียไปกินเลย หายพอกินลาพุทธะมันถายเงามันขับลมเลยน้ำกินบะแดดงัวกินบะแดดเพชรเดี๋ยวเอาการกวยกันเอาไปใส่อันทากระปุกเจียวไส้ยังไงซื้ออะไรให้เพื่อนทำ เพื่อนมุงมีขนาดจริงแต่สองอย่างค่ะเดี๋ยวจะไปหลับเป็ดก่อนทุกคนก้าววสู่อะไรเอากินเสยอันนี้นะโอ้หมอปวดแล้วพี่นอนแล้วสิหลวนองค่ะดอกลวหแค่หน่อยแต่เอาผิดแล้วเนาะ ก็นอยมุนบนเลยนี่ใส่บนส่มามามันุดกย้ปีกุกแล้วพี่น้องชินพิไละสุกยุ่สุย ักค<ด>ตหล่ไปเลยอย่าพาหมอตุกเด้กอกดเยอะแตตักใส่แล้วมันแตกไนมุนมุดอ่ดโอ้หนังกดอนนยูอ่เ<อ>ดือดไก่มาลาสไปป็ด เป็ดกอนพีน้นองเปบบอสนอย,อสยกรจับสนเป็ดบัได้กันแต่ขนห่อสวยลับคุ้มกันพี่น้องสวยแล้วนะใส้าลบัได้น้ำปลาพี่น้ปปนอง ้น้ามันคือเป็นดิ้นุนรุนน่นเองกัใส่ก่อนนะอย่ามันหุ่นป้าผักนะผักลายดีพี่น่องเอ้ยใส่พักลายนีร้อนจงมาหลับเ็ดหลับอะไรหลับผักลายแห้งเลืมูนี้ เป็ดมันหน่อยแล้วใส่ผักหลายๆยิ้วขาวแล้วคนมาดำนาดำมาเดินพี่น้องเด้อหลาบเลือดเป็ดอันนี้เขาเอิ่นว่าหลาบเลือดยังแต่ว่ามันมีแต่เลือดเลือดเลือดซุกแล้วอาหารแสบมือนี่บอกก่อปรยู่แม่เหล่าแม่เหล่าต้มต้มมันมาเดินมาเดินมาเดินพี่น้องเด้อหลาบเป็ดคือตอนใหไงครับผม อยากหัวเลยชอบเลยมีมันมีแห้งเลยนไปในมา่อาหาไมกินาวเลแม้วาาเด้อมาเด้อชอบได้แนี่แม่าเป็นเรื่องนมือมาดมาเดมาอะไรุ่นหนวกวงแล้หลับซาดไปทงัทั้งงัวนี่เลตอนเห็ดแล้วก็เห็ดมา เอาหลุดห้ามบวเอาลงมาดีกำช้นเอนไปเดินทุกคนกินเขาขึ้นมาแม่ตางครั้งวะยางลีรออล้วต้นเต็มเากังยางเลยยางอาะ

เกินข้าแล้วพี่น้องเดี๋ยวจิลงดํานากันนะทุกคนโอเคพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้ามือนี้เป็นมือพายุเขาวนโตคากาเซาคือว่ามันชิบะเซาเด้กกินนีมและบูจิดํานาได้ที่บ่อเนาะขอบคุณเขาใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ส่งกำลังใจให้ไปแล้วบ๊ายบาย